วิดีโอนี้นะครับเป็นการดูรายงานการขายห้องพักนะครับผมจะอยู่ที่เมนูนะครับอ่า Stay Record นี้นะครับผมในเมนูนี้สามารถค้นหาได้แต่ชื่อลูกค้าหมายเลขห้องที่ลูกค้าเข้าพักนะครับแล้วก็ช่วงเวลานะครับผมได้เลยนะครับอันนี้ผมดูเป็นข้อมูลทั้งหมดแล้วกันนะครับผมแล้วก็ผมก็เลือกนะครับเป็น Check In นะครับ Start Check In Report ผมค้นหาจากวันที่ ยี่สิบสอง นะครับผม End Date นะครับผมถึงที่ ยี่สิบสาม นะครับผมจะดูการขายห้องนะครับระยะเวลา timing นี้นะครับแล้วผมก็กด Search ครับเสร็จแล้วผมจะได้ข้อมูลการขายห้องพักทั้งหมดนะครับของโรงแรมเรามานะครับในการ Export นะครับจะ Export เป็นไฟล์ Excel นะครับผมโดยการคลิกที่ Export ทางมุมซ้ายนะครับจะปรากฏหน้าต่างนะครับให้เราเลือก Location ที่เราต้องการจะเซฟนะครับผมเลือกที่ Desktop แล้วกันนะครับชื่อนะครับก็เป็นชื่ออ่าอ่า default ตัวนี้นะครับแล้วผมก็กดเซฟได้เลยอ่ะพอเซฟเสร็จแล้วครับ Report นะครับก็จะถูกเซฟอยู่ที่หน้าจอ Desktop ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเช็คอินตัวนี้ขึ้นมานะครับอ่าอันนี้ report ก็จะโชว์นะครับเป็นชื่อลูกค้านะครับผมเป็น contact อ่า information นะครับของลูกค้าถ้าเราใส่นะครับผม room นะครับก็จะเป็นหมายเลขห้องที่ลูกค้าเข้าพักครับ type room นะครับก็จะเป็นอ่ะราคาประเภทนะครับที่ลูกค้าเข้าพักนะครับผมอ่า room status นะฮะเป็นห้องว่างไปแล้วก็จะมีช่วงเวลาครับตัวนี้ครับช่วงเวลานะครับ time check in and check out นะครับตัวนี้ขึ้นมาให้เรานะครับผมอ่าแล้วก็ default time check out ครับตัวนี้นะครับ report ตัวนี้ก็เป็น Excel ครับที่เราสามารถไปดู report การขายห้องพักได้ครับผม